เมื่อเราปลูกต้นพืช เราก็ต้องการให้ต้นพืชของเราปราศจากแมลงศัตรูพืชทุกชนิด ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมาแนะนำสิ่งดีๆให้ทุกท่าน ได้นำไปใช้ในครัวเรือนของเราในการปราบศัตรูพืชทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นมด เพลี้ย แมลง เชื้อรา ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราที่บนต้นพืช หรือเชื้อราที่อยู่ในดิน เราใช้ตัวนี้ในการกำจัดได้ทุกชนิดเลยครับ และไม่เป็นอันตรายต่อต้นพืช และตัวเราเองด้วยครับ สวัสดีครับทุกท่าน และ เอฟ ซี ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้พบกับผมในเรื่อง การป้องกันและการกำจัดแมลงศัตรูพืชทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นมด เพลี้ย หนอน รวมทั้งเชื้อราทุกชนิดที่บนต้นพืช และในพื้นดิน เราใช้ตัวนี้เลยครับ เบกกิ้งโซดา เบกกิ้งโซดาถุงละประมาณ ยี่สิบห้า บาทนะครับสำหรับผงสารพัดประโยชน์ เราหาซื้อได้ทั่วไปนะครับ และสั่งซื้อทางออนไลน์ก็มีขายครับ ในเบกกิ้งโซดาจะมีโซเดียมไบคาร์บอเนตซึ่งเป็นมิตรกับต้นพืช แต่จะไม่เป็นมิตรกับแมลงศัตรูพืชทุกชนิดเลยนะครับ และในการใช้เบกกิ้งโซดาทางช่องวิถีไทย p.channel นำเสนอให้ทุกท่านนำไปใช้ภายในครัวเรือนของเรา ใช้ไล่ศัตรูพืชได้ทุกชนิด เดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel จะมานำเสนอสูตรครอบจักรวาล และสูตรที่ทรงพลังในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืช เราจะใช้พระเอกของเราก็คือเบกกิ้งโซดา เราจะใช้เบกกิ้งโซดาต่อน้ำ น้ำเปล่านะครับ เราจะใช้ประมาณ ห้า ลิตร เราก็มาใช้เบกกิ้งโซดา ประมาณ ห้า ช้อนโต๊ะครับ และผมจะใช้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับ เป็นน้ำปูนใสที่เราได้จากปูนแดง ปูนแดง หนึ่ง ช้อนโต๊ะต่อน้ำ หนึ่ง ลิตร เราจะหมักไว้รวมกันนะครับ เป็นเวลาหนึ่งคืนเราก็จะได้น้ำปูนใสแบบนี้ที่อยู่ด้านบนในการไล่และกำจัดแมลงศัตรูพืช มด เพลี้ย รวมทั้งเชื้อราทุกชนิดครับ น้ำ ห้า ลิตร เราก็ใส่ไปประมาณ ห้า ช้อนโต๊ะครับ ถ้าใครไม่มีน้ำปูนใสหรือน้ำปูนแดงอันนี้นะครับ เราใช้เป็นน้ำหมักขี้เถ้าหรือจะเป็นน้ำหมักสะเดา ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ เสร็จเรียบร้อยเราจะมาใช้สารจับใบเป็นตัวนี้เลยครับ เป็นน้ำยาล้างจาน เราใช้น้ำยาล้างจาน หนึ่ง ช้อนโต๊ะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็คนทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีนึงครับ เมื่อเราคนทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็จะได้น้ำยาในการกำจัดมด เพลี้ย แมลงและหนอนทุกชนิดรวมทั้งเชื้อราที่ต้นพืชและเชื้อราที่อยู่ในพื้นดินครับในการใช้เบกกิ้งโซดามีประโยชน์มากเลยนะครับสำหรับผงสารพัดประโยชน์ในการกำจัดฤทธิ์สารตกค้างที่อยู่ในพืชผักเวลาเราซื้อพืชผักมาจากตลาดนะครับเราใช้เบกกิ้งโซดาใส่และผสมน้ำล้างพืชผักเราได้ครับและในการใช้เบกกิ้งโซดาแบบนี้นะครับใช้ได้หลายประเภทลองไปศึกษาดูได้ครับ ส่วนน้ำยาที่เราผสมแบบนี้นะครับเมื่อเราผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะต้องใช้ให้หมดภายในคราวเดียวแล้วก็น้ำยาตัวนี้นะครับ เราจะใช้วิธีการลดลาดหรือจะใช้วิธีการฉีดพ่นที่ต้นพืชก็ได้ครับแต่วิธีการลดลาดเราจะได้ประโยชน์หลายอย่างได้ประโยชน์ในการลดลาดต้นพืชและในการกำจัดเชื้อราทางดินได้ด้วยครับเดี๋ยวเรานำน้ำยาตัวนี้ไปกำจัดมดเพลี้ยหนอนแมลงรวมทั้งเชื้อราที่ต้นพืชและเชื้อราที่อยู่ในดินกันเลยครับ ในการใช้ส่วนผสมของเบกกิ้งโซดาในการกำจัดศัตรูพืชทุกชนิดนะครับเราลดลาดไปที่ต้นพืชถ้าเกิดว่าต้นพืชเราเกิดเชื้อโรคเชื้อราหรือมดแมลงศัตรูพืชมารบกวนนะครับเราใช้อาทิตย์ละสองครั้งเราจะลดลาดตอนช่วงเย็นถึงพลบค่ำนะครับเพื่อกำจัดศัตรูพืช เมื่อต้นพืชเกิดเชื้อโรคเชื้อราหรือแมลงศัตรูพืชมารบกวนนะครับเราใช้น้ำยาตัวนี้ซึ่งมีผสมผสมของเบกกิ้งโซดาลดลาดไปเลยครับ แล้วถ้าเกิดว่าเกิดเชื้อราในดินหรือเชื้อราที่อยู่บนพื้นดินแบบนี้นะครับเราก็ใช้น้ำยาตัวนี้ลดลาดเพื่อกำจัดเชื้อราได้ครับ มะเขือแบบนี้นะครับมดชอบเพราะว่าจะนำเพลี้ยขึ้นต้นมะเขือเพราะฉะนั้นในการกำจัดมดและเพลี้ยที่ต้นมะเขือเราใช้น้ำยาตัวนี้ในการลดราดได้ครับและต้นมะเขือแบบนี้ส่วนมากก็จะเป็นเชื้อราเยอะๆแบบนี้ครับเห็นไหมครับ เชื้อราแบบนี้เรากำจัดด้วยน้ำยาตัวนี้เลยครับและคลิปนี้นะครับถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ คลิปนี้ผมมองว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ในการใช้เบกกิ้งโซดาในการกำจัดศัตรูพืชทุกชนิดที่ต้นพืชนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผมในการใช้เบกกิ้งโซดาในการกำจัดศัตรูพืชทุกชนิดที่ต้นพืชเราใช้วิธีนี้เลยครับได้ผลดีแน่นอนถ้าเราใช้อยู่เป็นประจำ